สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับ วันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าแอร์ไม่เย็นเลยอะครับ เปิดสักพักมันขึ้น พี สาม นะครับ ตัวนี้เป็นของเซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลแอร์ตัวนี้ก็เพิ่งติดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ ที่มันขึ้นโค้ด พี สาม เนี่ยมันหลักการทำงานของแผง control หรือว่าการสั่งการสั่ง error เนี่ยที่หลาย ๆ ช่างหรือ เอฟ ซี มีความข้องใจที่สอบถามกันมาครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ คือการทำงานของแผง control แอร์จะมีระบบการทำงานโดย ไอ ซี Microprocessor นะครับ เป็นตัวประเมินผลทางคณิตศาสตร์และตรรกศาสตร์นะครับ จะทำงานร่วมกับคำสั่งภายนอกก็คือตัวเซ็นเซอร์ที่วางแต่ละตำแหน่งนะครับ ของตัวแอร์และรับคำสั่งจากรีโมทนี่คือคำสั่งที่เขารับมา แล้วก็มาประเมินผลการทำงานและเมื่อมีผิดผิดปกติหรืออะไรเนี่ย มันจะส่งคำสั่งเป็น error code ตามแต่ละยี่ห้อและรุ่นที่เขาวางไว้อะครับ ด้วยประมาณนี้นะครับ การทำงานของแผง control แอร์ครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเดี๋ยวนี้เขานำไปใช้แล้วครับ ใช้ ไอ ซี Microprocessor เนี่ยนำไปใช้เกือบทุกตัวแล้ว เดี๋ยว เอาอย่างนี้เราเรามาตามอาการ พี สาม ของเราดีกว่าเนี่ยเนี่ยน้ำยาขาดเนี่ยมันจะเป็นน้ำแข็งนะครับ พี สาม ที่ที่ error code ของของเซ็นทรัลก็คือบกพร่องทางน้ำยาครับ
หมดเลย
คือเราต้องมาเช็คน้ำยาเนี่ยเนี่ย ตอนนี้ครับน้ำยาไม่มีเลยครับ <laughs> มันมีอยู่ถ้านับไปแล้วเนี่ยประมาณสี่สิบปอนด์นะครับ มันจะเป็นน้ำแข็ง มันก็เลยสั่ง error code ให้ครับ เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยว
โอ้ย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 เดี๋ยวเติมน้ำยาไปเลยดีกว่าแล้วก็ปิดระบบแล้วเช็คหัว
ด้วยแรง แรงอัดของน้ำยาตอนนี้มันมีแทบจะไม่มีอะครับ
ตอนนี้มันเช็คบ่ได้หรอก
เดี๋ยวผมจะเติมน้ำยาเข้าไปก่อน
น้ำยามันน้อย
เติมน้ำยาให้มันเต็มระบบเลย แล้วเราค่อยมามาปั๊มดาวหรือปิดระบบ เพื่อเช็คตัวรั่วเอาแล้วกัน
พอมันได้ประมาณแปดสิบเก้าสิบเดี๋ยวมันก็หยุดเป็นน้ำแข็ง
ด้วยแอร์ตัวนี้มันมันเพิ่งติดใหม่ ๆ นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนอกจากรูปแบบการติดตั้งอาจจะผิดพลาดอะไร เดี๋ยวเราตามกันว่า
เนี่ยมันเริ่มหายแล้วนะ
มันรั่วตรงไหน เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเริ่มเติมน้ำยาไปแล้วนะครับ เนี่ย เปิดน้ำยาเติมมาเนี่ยเริ่มน้ำแข็งเริ่มละลายแล้วครับ ถ้าน้ำแข็งไม่เต็มระบบเนี่ย มันจะเป็นน้ำแข็งเกาะที่ท่อ ท่อฉีดอะไรไอ้ท่อท่อเล็กนั่นแหละเอาง่ายๆท่อเล็กเนี่ยแหละเนี่ยเริ่มละลายแล้วเนี่ย เริ่มละลายแล้วครับ เนี่ย น้ำยาอยู่ในระบบน่าจะเกือบปกติละ ถ้าเป็น อาร์ สามสิบสอง นะครับ รุ่นใหม่เนี่ยครับ น้ำยามันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นี่แหละครับ ตอนนี้เราเติมได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยนะ ตามสเกลมันนะ ที่มองเห็นนะ กระแสก็อยู่ที่ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด นี่แหละ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ สี่ กว่าๆครับ สี่จุดสอง อ่ะ แต่ตอนนี้เราวัดภายนอกครับ แต่ตัวข้างในมันก็มีพัดลมมีแผง control พวกนี้มันก็ เฉลี่ยกันแล้วก็ประมาณ สี่ เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรา ทำการ เติมน้ำยาเต็มระบบแล้วเดี๋ยวเราจะมาปั๊มดาวนะครับ เก็บน้ำยาไว้ในระบบ เพื่อเช็คดูว่าระบบการติดตั้งเหมือน แฟร์แฟร์ที่เขาบานแฟร์ใหม่ เขาบานดีไหม แล้วขันเนี่ย ได้ขันแน่นพอพอที่จะ ไม่ไม่มีการรั่วไหมอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะทำการปั๊มดาวก่อนคือปิดน้ำยาแหละครับ ปิดน้ำยาให้อยู่ในระ อยู่ในคอมเพรสเซอร์ครับ น้ำยาทุก ทุก น้ำยาที่อยู่ในระบบมันก็จะเข้ามาเก็บไว้ที่ในคอมเพรสเซอร์ครับ ในคอนเดนเซอร์ครับ ในแผงคอนเดนเซอร์นี่แหละ เนี่ยครับ ให้ปิดท่อเล็กก่อนนะครับ แล้วมาปิดท่อใหญ่ มันก็จะดูดกลับนะครับ มันก็จะดูดกลับ มาเก็บไว้ในคอมเพรสเซอร์เนี่ยครับ ในคอมเพรสเซอร์ในตัวคอนเดนเซอร์เนี่ยครับ
เอาปิดเลยอ่ะป้าย
นี่เสร็จแล้วเราก็ปิดแอร์ข้างในครับ ต้องทำงานสองคนนะครับ เดี๋ยวข้างในก็ก็บอกเขาให้ปิดเบรกเกอร์ให้หน่อยหรือว่าปิดรีโมทให้หน่อย โอเค ขั้นตอนต่อไปแล้วก็คือไล่ถอดดูครับ ในระบบการติดตั้งว่าติดตั้งมาดีไหม บานแฟร์ดีไหม มีอะไรผิดปกติไหม เพราะแอร์มันเพิ่งติดไปครับแต่อาการไม่เย็นก็ต้องไล่ตาม นี่นี่นี่ ผมไล่มาตัวตัว fan coil ครับ ตัว fan coil แล้วก็ต่อท่อออกมาที่คอนเดนเซอร์ครับ ตัวคอมข้างนอกเนี่ย มันจะมีเศษอะไรเห็นว่าน่ะ น่าจะเป็นเศษเหมือนโฟมหรือว่าถุงพลาสติกอะครับ มันไปอยู่ในช่วงแฟร์ครับ เวลาเราขันไปแล้วอาจจะไม่สนิทเนี่ย ทำให้มีช่องว่างของ ของน้ำยามันเล็ดลอดออกมาได้ครับ ขันแน่นขนาดไหนมันก็ต้องมีช่องว่างอยู่ครับ เนี่ยมันจะมีเศษ เศษเหมือนอยู่ในหัวแฟร์ครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูอีกรอบนึงนะครับ เนี่ยเนี่ยที่ผมจับจับได้เลยนะครับ นี่นี่นี่ คือมันอาจจะเป็นขั้นตอนที่ช่างเขาทำงานด่วนเขาลืมสังเกตนะครับว่าเวลาเรา เรา flare flare ตัวทำทำการ flare แล้วก็เวลา connect เข้ากับตัว ตัว indoor เนี่ย มันมีอะไรที่ว่า ทำให้การจับ มันเกิด <laughs> น้ำยารั่วไหมอย่างเงี้ยครับเนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยเนี่ยมันจะมีฝอยอะครับเออและอีกตัวหนึ่งเนี่ยเนี่ย เนี่ยเวลาเขาดัดท่อเข้ากับตัวคอมเพรสเซอร์หรือตัวคอนเดนเซอร์เนี่ยมันบี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการตัดต่อให้ใหม่ครับ เดี๋ยวตัดให้ใหม่มันบี้ไปทำให้ระบบการการหมุนเวียนของน้ำยามีปัญหาครับ ฉีดน้ำยาแล้วดูดกลับมันอาจจะมีปัญหา แต่ถือว่ามันมันยังทำงานได้อยู่เพราะว่ามันยังมีช่องของการดูดกลับได้อยู่แต่คือทำให้มันไม่เสถียรนะครับในการฉีดแล้วก็การหมุนเวียนน้ำยามันไม่เสถียรนะครับเดี๋ยวเราทำให้ใหม่ เนี่ยครับแต่เราเห็นตัวเสียแล้วล่ะครับไอตัวที่ แฟร์ที่ตัวนั้นแหละ มันมีปัญหา เราเห็นตัวเสียแล้วว่าน้ำยารั่วจุดนั้น ก็บานแฟร์ใหม่เลยครับผมบานแฟร์ทุกจุดนะครับ บานแฟร์ทุกจุดเนี่ยไอตัวท่อที่เราที่มันบี้ผมก็ทำให้ใหม่ เนี่ยทำให้ใหม่ ทำให้ใหม่หมด ผมบานแฟร์ตัวนี้ด้วยนะครับบานแฟร์ตัวตัวที่เข้ากับคอมเพรสเซอร์ด้วยแล้วก็ตัว indoor คือตัว fan coil ข้างในบานแฟร์ให้หมด แล้วก็อัดน้ำยาไปใหม่ จบครับเพราะเราเห็นตัวเสียอยู่ ไม่น่าจะมีอะไรละ ก็ เติมน้ำยาให้เต็มระบบครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง YouTube และทางเพจด้วยนะครับ เดี๋ยวมี สาระอะไรดีๆในเครื่องใช้ไฟฟ้าเดี๋ยวผมจะนำเสนอมา ให้ เอฟ ซี และเพื่อนช่างอ่ะ